คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุมากกว่า สิบห้า ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่านี้ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ นักฆ่า มือสังหาร ว่องไวดุจสายฟ้าพลิ้วไหวดังสายลม อ่อนไหวดังสายไฟกทม ไปหาพ่อพ่อไม่อยู่ไปหาปู่ปู่ชัก ขอเชิญทุกท่านพบกับความยิ่งใหญ่กับสุดยอดข้อมูลนักฆ่าแห่งยุทธจักรที่เราจะนำมาเปิดเผยในเพลานนี้พบกับสกุลถังนักฆ่าป่าโคตรแรงแทงโคตรรัว บู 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 สกุลถังตั้งอยู่ในมณฑลเสฉวนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของพิษและอาวุธลับป้อมของสกุลถังนี่ล้อมรอบไปด้วยกับดักและเป็นเรื่องยากมากที่จะแทรกซึมเข้าไปได้แม้ว่าสกุลถังจะมีชื่อเสียงน้อยคนนักที่จะรู้เกี่ยวกับพวกเขาอย่างแท้จริงเมื่อพวกเขาปรากฏตัวขึ้นมาแล้วมันยากที่จะติดตามพวกเขาทำให้ผู้คนมักคิดว่าพวกเขานี่เป็นพรรคที่ชั่วร้ายข่าวลือก็คือสกุลถังนี้มีอาวุธเจ็ดชนิดที่แตกต่างกันรวมถึงเข็มพิษและก็ทรายล่องหนอาวุธลับที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเข็มสายฝนวรยุทธ์ขั้นสูงสามารถทำลายศัตรูได้หกสิบสี่จุดที่แตกต่างพร้อมกันทำให้ไม่มีทางที่จะป้องกันได้แน่นอนอาวุธของสำนักก็คือกริดลูกดอกกระสุนวรยุทธ์ของสำนักก็ได้แก่แทงอสรพิษเป็นสุดยอดวรยุทธ์ของสกุลถังที่โคตระจะอภิมหาบรรลัยอันตรายอุตายไว้เกรดกับอันติกลืนกินแทงกระจุยแทงกระจายแทงไม่ย้ำแทงชิบหายไปวอดแทงมิดามแทงบรรลัยที่เมื่อใช้แล้วเป็นต้องยืนกินยืนแดกเลยทีเดียวแต่ถ้าติดการคู่ต่อสู้แล้วเราก็เป็นต้องแดกดินกินดินเองเลยทีเดียวจำนวนครินี่มหาศาลแรงกระจุยยืนแดกเลือดนี่จะหมดหลอดเลยทีเดียว
First blood. Double kill. Killing spree. Triple kill. Mega kill.
อย่างนี้สิที่เขาเรียกว่าเกลืนกินเฮ้อไม่ได้แดกกูหรอก ลวงหลงปาลูกดอกระยะไกลชิบหายสังหารศัตรูรุนแรงอันตรายกับ skill ที่ลดการปัดป้องแถม buff การ์ดที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เรียกได้ว่าเป็นวรยุทธ์ที่โคตรจะรำคาญเลยทีเดียวไอคนโดนปานี่รำคาญแต่ไอคนปานี่โคตรจะสะใจมากมายเอาเป็นว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยให้มันเป็นว่าลูกอีดอกลวงหลงเลยทีเดียว เฮ้ยยิงยิงยิงพุ่งหนีนี่นี่ตามไม่ทันมัน เอ้ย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  เอ้ย ทำไมได้แดกกูหรอก เฮีย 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 โอ้เฮีย เฮียเฮียจริงๆแทงแสงไล่เงาวรยุทธ์สายซับสำหรับช่วยเพื่อนและลงดันกับควันที่เพิ่มพลังโจมตีและสถานะต่างๆที่ไม่ดีให้กับเป้าหมาย ulti หมู่ที่เก็บมอนรอบๆตัวใครที่ชอบช่วยไม่ชอบบวกปะทะตัวต่อตัวนี่แนะนำสายนี้เลย พวกเราเป็นแก๊งนักฆ่าเจอใครไปต้องฆ่าแล้วก็ข่มขืนข่มขืนให้หมดเลย นั่นไงเป้าหมายอันทะเรอทะร่าของเราบัดนี้เราจะเข้าจู่โจมแล้วนะ ปามหมดแล้วโดดแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ยกุ้งอุดชิบหายแล้ว อู้ ไปแม่งแล้วบัญชีพญายม skill เซตสี่ที่มาพร้อมกับกับดักที่โดนไปแล้วใช้ตัวเบาไม่ได้แถมมีกับดักไฟสาย burn ที่เผาผลาญขนมอยระเบิดก็มีอีกมีทั้ง skill โจมตีระยะใกล้และก็ระยะไกลสุดยอด skill ที่โคตรจะอลังการงานสร้างและเป็นวรยุทธ์สุดยอดวรยุทธ์หนึ่งสำหรับผู้ที่ชอบความเวอร์วังอลังการและกระจุยหลุดกระจายสวัสดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ย่าอีกาใครชนะนี่ได้ไปเลยย่าอีกาแปดร้อยสิบเอ็ดขวดนับว่าเอาไปตำยาแดกเองเลยทีเดียวนี่ก็เป็นทีมฝั่งนักฆ่านะฮะช่ำชองเลยทีเดียวนะฮะคุณกัสสุนหงอคงฮะฝั่งแฟร์ฝั่งแฟร์กับฝั่งทนนะครับผมคุณมีความมั่นใจแค่ไหนฮะว่าจะชนะศึกครั้งนี้ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทีมเรามีน้อยฮะแต่คุณภาพเราเยอะครับจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ โดนไปแล้ว สกุลถังต้องเป็นเป็นรองใครนะจังหวะนี้เริ่มนัวกันแล้วเริ่มกันแล้ว เอ้ย อู้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย อู้ อ้าว แล้วก็ปลากระลุนหมดเลย ชิบหายไววอด จบไปแล้วนะครับสำหรับส่วนของวรยุทธ์เรียกได้ว่าคิดหนักเลยทีเดียวต่อไปนี่จะเป็นในส่วนของปราณสำนักกันเราจะไปดูว่ามันจะชิบหายอีกอย่างไรปราณหนึ่งคัมภีร์เจ็ดสิ้นศูนย์เมื่อเราโจมตีครบห้าครั้งเดี๋ยวครั้งต่อไปจะจะทำให้ศัตรูนี่กระเด็นถอยไปแถมฟื้นมานาให้เราอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับสายปลาที่ยิ่งปลายิ่งเพิ่มความบรรลัยเข้าไปยิ่งตียิ่งปลายิ่งกระเด็นตามไม่ทันอีกอีอีอารมณ์แบบว่าจะวิ่งป่านอนป่าตีลังกาป่าอภิมหาป่ามานากูก็ไม่หมดเท่านั้นแหละปราณสองคัมภีร์หกประสานสุดยอดปราณสกุลถังที่ถึงแม้จะน้อยแต่ก็จิ๋วแจ๋วและโคตรจะชิบหายบรรลัยวายวอดโดยเมื่อโจมตีจะเพิ่ม crit damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีติด crit แล้วก็จะได้รับ stack crit ซ้อนกันได้สิบชั้นอยู่เป็นเวลาแปดวิยิ่งโจมตี damage ยิ่งกระจุย crit กระจายแถมเมื่อมีคนมารุมตีไอคนที่ติด crit อยู่แล้วจะทำให้ crit damage ของเพื่อนนี่แตกกระจุยกระจายลงดันนี่บอสตายรัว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 ยิ่งถ้าใช้กับ ulti กลืนกินแล้วก็จากเลือดเต็มหลอดนี่อาจเหลือมิดหลอดได้โดยไม่ยากโอ้โคตรจะดีเลยโอ้พระถังกะละมังหม้อ ปราณสามวิชาเบญจพิษเมื่อโจมตีนี่จะได้รับ buff สารพิษเมื่อครบสามชั้นแล้วการโจมตีครั้งต่อไปก็จะสร้างความเสียหายหยิน สามสิบเก้า จุดทุกๆวินาทีเมื่อหมดแล้วเราก็จะระเบิด damage อีกเป็นจำนวนมากพร้อมกับตรึงร่างไม่ให้เดินไปไหนอีกสุดยอดปราณสี่วิชาไทซูเมื่อโจมตีนี่มีโอกาสทำให้ศัตรูนี่ที่สถานะพิษที่จะทำ damage ติดต่อกัน สิบหก วิแถมเมื่อเราโจมตีนี่จะมีโอกาสทำให้พิษหยินระเบิดอีกคือจะทำให้ศัตรูนี่ติดตัวฟ้า stun และก็ลดเลือดเหลืองลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมทำให้เดินวิ่งได้ช้าระงับวิชาตัวเบาอีกโอ้ชิบหายไปวอดคิดฮอดแต่กดมาได้เลยทีเดียวปราณห้าวิชาหยินชีพจรใจเมื่อโจมตีมีโอกาสสร้างสถานะพิษให้กับเป้าหมายโดยพิษนี้จะซ้อนกันได้ห้าชั้นคงอยู่สามสิบวิพิษนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อศัตรูโจมตีหรือใช้วิชาตัวเบาเมื่อโจมตีและใช้วิชาตัวเบาแล้วจะทำให้เลือดของศัตรูนี่ลดไปเรื่อยๆยิ่งซ้อนกันเยอะเลือดยิ่งลดเยอะเรียกได้ว่าถ้าโดนพิษนี้เข้าไปยิ่งโจมตีแล้วยิ่งวิ่งหนีแล้วยิ่งใช้วิชาตัวเบาหนีแล้วเป็นต้องตายคาตัวเบาตายคาตีนตายคาที่เลยทีเดียว ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวคร่าวๆสำหรับใครที่ชอบสายปลาสายนักฆ่าเน้นคลิกกระจุยคลิกกระจายแนะนำมาสำนักถังนี่เลยหลบหลีกก็เยอะอีกเช่นกันโอ้ชิบหายไววอดสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรามันยิบที่มอบหนังแกะมาให้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวและอีกผู้สนับสนุนรายใหญ่อีกรายหนึ่งเช่นกันไม่กล่าวไม่ได้เลยคนนี้ร้านช็อกเกอร์ภูเก็ต รับซ่อมติดตั้งบันเทิงบริการเครื่องเสียงในงานสำคัญสำคัญพิเศษต่างๆอาทิเช่นงานแต่งงานงานศพงานบวชงานคอนเสิร์ตและอื่นๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับงานเฉพาะในตัวเมืองภูเก็ตหรือต่างจังหวัดติดต่อก่อนงานหนึ่งสัปดาห์ราคาย่อมเยาวนะจ๊ะหากเป็นลูกค้าที่ดูคลิป hardcore นี้แล้วทักมาทางทีมงานร้านช็อกเกอร์จะลดให้อีกส่วนหนึ่งนะครับผมอีเมลร้านติดต่อไปยังข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะขึ้นให้เรียบร้อยแล้วสนใจไปติดต่อเครื่องเสียงออกงานอะไรได้เลย และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทั้งหลาย ชอบก็กดไลค์ Subscribe ติดตามกันด้วยนะจ๊ะเพจก็มี